ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ลักษณะของ ชีวิตตินทรีย์ เจตสิก คำว่า ชีวิตตินทรีย์ หมายถึง อินทรีย์คือชีวิต หรือว่า ชีวิตเรานี่แหละ ท่านเรียกว่า ชีวิตอินทรีย์ ก็คืออินทรีย์คือชีวิต หรือว่า สภาวะที่ เป็นใหญ่ ในการ ตามรักษา ธรรมทั้งหลาย ส่วน เจตสิกก็คือ ธรรมที่ ประกอบกับจิต เมื่อรวมแล้วก็คือ ธรรมที่ประกอบ กับจิต ก็คือ ชีวิตอินทรีย์นั่นเอง นั้นชีวิตกับจิตก็คือ อยู่ร่วมกัน ชีวิตเราจึง เป็นไปได้การอยู่ร่วมกันของ สหชาตธรรมหรือว่าธรรมที่เกิด ร่วมกัน มีอยู่ สี่อย่างด้วยกันนั่นก็คือ สหชาตะตานัง อนุปาลนะลักขณา มีการ เลี้ยงรักษา สหชาตธรรมเป็นลักษณะ ก็คือชีวิตอินทรีย์อินทรีย์คือชีวิต เลี้ยงรักษา ธรรมทั้งหลาย ที่เกิดร่วมกันกับจิตนั่นเองก็คือเจตสิก ในประการที่สองเตสัง ปวัตนะละสัง มีความตั้งอยู่และ เป็นไปได้ แห่ง สหชาตธรรม เป็นกิจ ก็คือ ทางชีวิตอินทรีย์แล้วก็ ธรรมที่เกิดร่วมกับจิตก็คือเจตสิกนั้นต้องอยู่ร่วมกันเป็นกิจ มีพันธกิจร่วมกัน ในประการที่สาม เตสันเยวะ ถะปนะ ปจุปัฏฐานัง มีการทรงอยู่ได้แห่ง สหชาตธรรมเป็นผล การที่เรามีชีวิตอยู่ และ มี ธรรมที่ประกอบกับจิตก็คือเจตสิก เป็น ผลของ ธรรมทั้งสองอย่างที่ อยู่ร่วมกัน ใน ประการที่สี่ เสสะ ขัน ทัตยะปทัฏฐานัง มีนามขันธ์ สามก็คือ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์ เป็นเหตุใกล้ ก็คือการ ที่เรามีอินทรีย์คือชีวิตหรือว่าธรรมที่ประกอบขึ้นกับจิต เมื่อมีเวทนาขันธ์เกิดขึ้น เราก็รู้ถึง เวทนา ที่เกิดขึ้น สัญญาความจำได้หมายรู้ที่เกิดขึ้น เราก็รู้ได้ด้วย สัญญาขันธ์ วิญญาณขันธ์ ความรู้ ในสิ่งต่างๆเป็นเหตุใกล้ เกิดขึ้นใน ขันธ์ทั้งสาม ชีวิตอินทรีย์เจตสิก ก็คือ อินทรีย์คือชีวิต เกิดขึ้นร่วมกับจิต ซึ่งก็ เป็น สหชาติธรรมที่ เกิดร่วมกันเป็นไปด้วยกัน นำพาชีวิตของเราให้เป็นอยู่ได้ นั่นเอง อาตมาภาพนำ หลักธรรมคำสั่งสอน ในทางพระพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา เจริญพร